รับซื้อเหรียญละ400ถึง 1,000 บาทนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สอบถามกันมาบ่อยนะครับบ่อยมากๆนะครับก็ทำความเข้าใจกันทีละรุ่นทีละชนิดละกันนะครับแบบนี้นะครับแบบที่ผมรับซื้อจะต้องเป็นแบบที่เป็นพระเศียรตรงนะครับปกติเหรียญรุ่นนี้จะเป็นแบบหัวกลับนะครับ25 สตางค์หรือว่า50 สตางค์รวงข้าวแบบปกติทั่วไปจะเป็นหัวกลับแบบนี้นะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับทางเพจผมช่องผมเน้นรับซื้อแบบที่นักสะสมต้องการนะครับก็คือเป็นแบบพระเศียรตรงแบบนี้นะครับหัวก้อยหันไปทางเดียวกันนะครับพระเศียรตรงนะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ400จนถึง 1,000 บาทนะครับใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อต้องการที่จะขายนะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญในลักษณะของพระเศียรตรงพระเศียรขวางให้ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมานะครับถ่ายเป็นคลิปตั้งเหรียญด้านก้อยขึ้นแล้วก็หมุนนะครับคลิปสั้นๆนะครับส่งเป็นคลิปมาให้ผมดูนะครับแล้วผมจะประเมินราคาให้นะครับรับซื้อจริงติดต่อได้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ